Alsthom สี่สี่ศูนย์ห้า เครื่องยนต์พิวสติ๊ก ขณะนี้เวลาเที่ยงคืนสามสิบห้านาทีครับผม โอ้โหพื้นสะเทือนเลยครับ กับขบวนรถสินค้าน้ำมันดิบขบวนที่หกสามสี่ครับต้นทางมาจากบึงพระจังหวัดพิษณุโลกปลายทางไปโรงกลั่นน้ำมันบางจากนะครับ บพหห้าศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าไทยดีครับ